โอ้โห
มันไม่ใช่รามาครับ
ครับได้เลยครับผม
เก็บดิ
โอ้โหนะครับ ที่เกิดเหตุก็เนี่ยครับถนนนะครับ ทรายดูนะครับบนถนนเทพารักษ์ ใกล้เคียงหมู่บ้านไทยประกันนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับผมถึงได้เตือนภัยอยู่ตลอดเวลานะครับว่า ถนนอันตรายดูทรายเห็นไหมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม นะครับนี่คือความอันตรายของ ถนนในจังหวัดสมุทรปราการนะครับที่มี โคลนมีทรายนะครับ นะครับ จะต้องให้มีคน นะครับเจ็บ ไฟส่องสว่างก็มีนะครับแต่ไม่ติด นะครับ ไฟส่องสว่างก็มีแต่ไม่ติดไฟไม่ติดนะครับถนนมืดและดูดิครับ ทั้งมืด แล้วก็เนี่ยครับ ผิวถนน นะครับทั้งโคลนทั้งทรายให้ดูนะครับชัดๆเลย ขณะนี้นะครับมูลนิธิร่วมกตัญญูกำลังให้การช่วยเหลือ ผู้ได้รับบาดเจ็บ ใครไม่รู้คิดว่าที่นี่คือ ถิ่นทุรกันดารนะครับ เป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ ดูครับมีแต่โคลนมีแต่ทรายครับบนถนน นะครับ มันอันตรายแค่ไหนครับบนถนนนะครับมีแต่ทรายนะครับ ครับครับ ตอนนี้นะครับผู้บาดเจ็บ สาหัส1รายนะครับ อาสาสมัครมูฟเข้าไปใน บนฟุตบาทนะครับเมื่อสักครู่นอนอยู่กลางถนนหมดสติ แต่ขณะนี้ หมดสตินะครับอาสาสมัครกำลังให้การช่วยเหลือเอาหลบเข้าไปข้างทางนะครับ เป็นอุบัติเหตุบนถนนเทพารักษ์ใกล้เคียง หมู่บ้านไทยประกัน จังหวัดสมุทรปราการ ร่วมกตัญญูได้รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุมีคน ได้รับบาดเจ็บสาหัส2รายนะครับอาสาสมัครมูลที่ร่วมกตัญญูนะครับ เดินทางมาตรวจสอบพบ1ราย หมดสตินะครับอีก1รายมีอาการ ขาหักท่อนบนนะครับ มีอาการขาหักท่อนบนจึงประสานงานขอรถแอดวานซ์นะครับจาก2โรงพยาบาลในจังหวัดสมุทรปราการกำลังมานะครับเป็นทีมกู้ชีพจากโรงพยาบาลรามาสมุทรปราการแล้วก็ โรงพยาบาลบางบ่อ ดูความ ปลอดภัยบนถนนนะครับ หากไม่มีไฟ จากรถกู้ภัยนะครับไม่มีไฟ จากป้าย ร้านค้าหรืออะไรต่างๆเนี่ยถนน มืดสนิทนะครับมืดมายาวนานและมืด มานานมากครับ ก็ทั้งถนนมืดแล้วก็ดูบนพื้นผิวการจราจรสิครับเห็นไหมครับ
ตำรวจยังไม่ออกมาพี่เรียกช่วงตำรวจไม่ติดต่อไม่ได้เลย
ตอนนี้เหรอครับ
ครับเนี่ยเรียกประสานไปแล้วติดต่อไม่ได้ครับตำรวจ
ตอนนี้ประสานตำรวจไป แล้วไม่มีติดต่อไม่ได้ด้วยนะครับ
ติดต่อตำรวจไม่ได้
จะเห็นนะครับว่าในที่เกิดเหตุขณะนี้ยังไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเลย แล้วก็ไฟส่องถนนนะถ้าไม่มีรถกู้ภัยนะครับ มีเสาไฟนะครับแต่หลอดไฟ มีเสาไฟมีหลอดไฟ แต่ไฟฟ้าส่องถนนไม่ติดและดูพื้นผิวการจราจรนะครับ พื้นผิวการจราจรนี่คือ ชีวิตของประชาชนนะครับ อันนี้ทีมกู้ชีพบางบ่อมาแล้ว1คันนะครับ ทีมกู้ชีพบางบ่อมาแล้ว1
ไอ้นี่เดี๋ยวส่งให้ เก็บดาวไปสุดเลยแล้วไอ้ดาวซัดมา ดาวที่ลองก่อน ดาวไม่อยู่ ดามขาดามขาลองก่อมา พอดามเสร็จดามลองก่อเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราคนนี้ให้บางบ่อที่อีกหนึ่งรายให้รามมา กำลังขับรถมาอีกคันหนึ่ง ดามของนี่ท่อนบนนะพี่ยอดนะท่อนบนนะครับ
ครับ ขาซ้ายผิดรูปท้องบนใช่ไหมครับ โอ้โหดูนะครับ นี่ครับ ความอันตรายของถนนในจังหวัดสมุทรปราการด้วยนะครับ มี ตอนนี้นะครับทีม กู้ชีพของโรงพยาบาลบางบ่อ กลับรถมาแล้วนะครับใกล้ถึงที่เกิดเหตุ นะครับ รถแอดวานซ์นะครับ ของโรงพยาบาลบางบ่อ หนึ่งคันมาถึงนะครับ เพราะเนื่องจากผู้ได้รับบาดเจ็บ หนึ่งคนขาหักท่อนบนและอีกหนึ่งคนหมดสตินะครับอาสาสมัครก็ร่วมกตัญญูปฐมพยาบาลแล้วร้องขอรถ แอดวานซ์นะครับเป็นทีมกู้ชีพระดับ A สองคันมาสนับสนุนนะครับ เหตุเกิดบนถนนเทพารักษ์ หรือว่าคุณหมอลงมาต้อง ระมัดระวังเพราะว่านึกว่าอยู่ในพื้นที่ชนบท ห่างไกลนะครับเพราะถนนมีแต่ทราย มีแต่ โคลนแล้วก็ไฟ ส่องสว่างมีแต่เสานะครับ มีแต่เสาแต่ไฟ ไม่ติดเป็นระยะทางยาวๆ เหตุเกิดบนถนนเทพารักษ์ ใกล้เคียงหมู่บ้านไทยประกันนะครับในจังหวัดสมุทรปราการ ตอนนี้ ทีมกู้ชีพของสองโรงพยาบาลนะครับ หนึ่งคัน ของโรงพยาบาลบางบ่อ มาถึงนะครับ ดูครับดูเพื่อนมีแต่ ทีมกู้ชีพของโรงพยาบาลรามาจักรีนฤบดินทร์นะครับ กำลังให้การช่วยเหลืออีกหนึ่งราย หมดสตินะครับรายนี้สาหัสนะครับ อีกหนึ่งรายขาหักท่อนบนแล้วก็อีกหนึ่งรายหมดสติ เหตุเกิดบนถนน เทพารักษ์ เหตุเกิดบนถนนเทพารักษ์ ใกล้เคียงหมู่บ้านไทยประกัน ตอนนี้ ยังไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับเหตุเกิดมาสักพักหนึ่งแล้วยังไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจสักนายหนึ่งมาที่เกิดเหตุนะครับ สายตรวจหรือ โอ้โหผมว่าแย่นะอย่างนี้ ไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทางจราจรหรือสายตรวจใดๆมาเลยนะไม่มีตำรวจมาเลย
เคลื่อนย้ายไม่ได้หรอไม่น่าเคลื่อนย้าย
นะครับดูเลยครับแล้วก็
เราเจ้าที่ไง
นะครับ
โดยพนักงานเดี๋ยวก็ซวย
ไม่มีตำรวจมาแล้วถ้าเป็นเหตุ โอ้โหถ้ามีต้อง ขอความช่วยเหลืออะไรที่มันเร่งด่วนเราจะทำยังไงนะครับ มันเราไม่ได้ ว่าใครนะครับไม่ได้เพื่อจะ ประจานหรืออะไรใดๆใครเลยนะครับแต่นี่คือให้เห็นภาพของการทำงานว่า ตอนนี้ในที่เกิดเหตุขอบคุณนะครับ รถพยาบาลของโรงพยาบาล รามาจักรีนฤบดินทร์นะครับหนึ่งรายแล้วก็บางบ่อหนึ่งรายกำลังให้การช่วยเหลือนำผู้บาดเจ็บ ไปส่ง โรงพยาบาลนะครับในที่เกิดเหตุยังไม่มี ตำรวจ นะครับมาในที่เกิดเหตุ
ญาติไหนครับ
ใครไม่รู้คิดว่าที่นี่น่าอาจจะเป็น ถนน ที่ชนบทห่างไกลไม่ใช่นะครับอันนี้เป็น ในเมืองสมุทรปราการครับ เป็นถนน เทพารักษ์นะครับในจังหวัดสมุทรปราการ มีแต่ดินทรายเห็นไหมครับมีแต่ดินมีแต่ทราย บนพื้นผิวการจราจรมีน้ำท่วมขังด้วยนะครับจึงทำให้เนี่ยครับ ผู้ใช้ทางในที่เกิดเหตุ พบผู้ได้รับบาดเจ็บ2รายนะครับ หมดสติ1รายและขาหักท่อนบน1ราย อาสาสมัคร มูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับจึงทำการปฐมพยาบาล แล้วร้องขอรถกู้ชีพ ระดับสูงของ2โรงพยาบาลมาร่วมนะครับ มีโรงพยาบาลบางบ่อ1คัน แล้วก็โรงพยาบาลรามาจักรีนฤบดินทร์อีก1คันนะครับ ให้นำคุณหมอมาสนับสนุนในที่เกิดเหตุ ตอนนี้นะครับ รถพยาบาลทั้ง2คันมาถึง กำลังปฐมพยาบาลผู้ได้รับบาดเจ็บ ขณะนี้นะครับกำลังทำหัตถการอยู่ ในจุดเกิดเหตุนะครับเดี๋ยวจะนำส่งโรงพยาบาล ก็ต้องขอสวัสดีครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะ เตือนภัยนะครับดูครับไฟส่องถนน มีเสามีหลอดนะครับแต่ไม่มี ไฟติดเป็นระยะทางยาวๆเลยนะครับ ที่ถ้าไม่มีแสงสว่างจากรถมูลนิธิ รถพยาบาลที่นี่มืดสนิทนะครับ ยังดีว่าสองข้างทางเนี่ยมีไฟ ของ ป้ายมีไฟร้านค้านะครับ มีไฟจากบ้านเรือนประชาชนจึงทำให้แสงสว่าง แล้วก็ไฟส่องทางที่มันติดนะครับอยู่ฝั่งตรงข้าม ไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาในที่เกิดเหตุเลยนะครับ ห่างไป โอ้โห นะครับแย่นะครับแย่นะ ไม่มี ตำรวจมาเลยนะครับ สายตรวจสักคันหนึ่งยังไม่มีเลยครับ จราจรก็ไม่มีร้อยเวร ยังติดต่อไม่ได้นะครับ และถ้าอาสาสมัครก็ลำบากนะเพราะว่ามอเตอร์ไซค์มันมืดอยู่ในจุดเกิดเหตุ อยากจะเคลื่อนย้ายก็ยังเคลื่อนย้ายไม่ได้นะครับเพราะว่า นี่มาแล้วครับมีสายตรวจของ พื้นที่ของสน.อะไรเนี่ย บางเสาธงใช่ไหมมีสายตรวจของบางเสาธงมาถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับนี่ สายตรวจมาแล้ว แต่ไม่ทันคนเจ็บแล้วนะครับสายตรวจมาก็ไม่ทันคนเจ็บแล้ว คนเจ็บรถพยาบาลปฐมพยาบาล เอาไปส่งโรงพยาบาลแล้วครับ ตอนนี้ตำรวจต้อง ช่วยเรานะครับเพราะว่าดูครับ ความอันตรายในที่เกิดเหตุดูดินดูเลนนะครับ ก็ถ้ามีการ ทำความสะอาดนะครับเวลาฝนตกมันจะไม่มีทรายหนาขนาดนี้ครับเห็นไหมครับ ที่ทรายหนามากเลยครับ มันก็ลื่นสิครับเห็นไหมครับ มันก็ลื่นสิครับ ญาติผู้บาดเจ็บมานี่นึกว่า อยู่บนดอยนะครับ สถานการณ์เหมือนอยู่บนดอยครับเคยเห็นภาพ มอเตอร์ไซค์ที่ลุยอยู่บนดอยไหมครับลุยเลนอยู่บนดอยครับ ผมถึงได้บอกว่าเนี่ยถ้ารถไปหมดเห็นไหมครับความมืดก็จะเกิดขึ้นเพราะว่าไฟส่องสว่างจากรถไปหมดเนี่ยมันก็จะอันตรายเพราะว่า จุดเกิดเหตุหนึ่งถนนมืดนะ จุดเกิดเหตุหนึ่งถนนมืด ผมเตือนหลายครั้งแล้วล่ะครับ นี่เป็นเพียงบางจุดจริงๆมีหลายพื้นที่มากหลายจุดมากที่ ไฟฟ้าไฟส่องสว่างบนถนน ดับนะครับมีเสาครับมีหลอดไฟมีเสา แต่ มันไม่ติดนะครับทำยังไงครับ แล้วก็คนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เนี่ย หูหนวกตาบอด หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือ เห็นแต่ไม่ทำหรือไม่เคยมาเห็นก็ไม่รู้นะครับอาจจะไม่เคยใช้ชีวิตในเวลากลางคืนแต่ดูญาติคนเจ็บดูญาติคนเจ็บผมดูให้ดูเหมือนอยู่บนดอยไหมครับสภาพของญาติคนเจ็บ ที่มาดูนะครับเหมือนอยู่บนดอยไหมสภาพดูแต่ละคนนะครับเห็นไหม สภาพของญาติคนเจ็บแต่ละคนนะครับ ตอนนี้ตำรวจ สายตรวจ2 คันมาถึงนะครับให้ญาติเอารถแอบข้างทางเลยนะครับ เพราะว่าให้เอารถแอบข้างทาง
อันนี้เขาน่าจะมาแต่ว่าตอนนี้เราสำคัญที่สุดก็คือคน เด็กเนาะ
นอกจากโคลนนะดูผิวการจราจรนะครับยังมีคลื่นอีกต่างหากนะ นอกจากมีดินมีทรายนะครับมีดินมีทรายแล้วนะครับ การจราจร ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับพี่น้องอาสา คู่กรณีสองคันครับ มีสองคันครับมีสองคัน เดี๋ยว อันนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหมอันนี้ไม่เกี่ยวโอเคโอเค อันนี้เป็นในจังหวัดสมุทรปราการนะครับถนนเทพารักษ์ เราเห็นนะครับในที่เกิดเหตุ อันนี้อาสาไปออกไปเกือบหมดแล้วนะครับจะเห็นความมืด เชื่อไหมครับว่าถ้าไม่เป็นข่าวใหญ่เนี่ย ตำรวจ บางเสาธง ผมเปิดไฟส่องสว่างไว้ให้อีกคันหนึ่งนะครับเพราะว่า ผมเชื่อได้เลยครับด้วยความบริสุทธิ์ใจว่า เขาก็ไม่มาทำหรอกครับไฟอ่ะเพราะว่าอันนี้ไม่ได้เป็นข่าวใหญ่ ถ้าเป็นข่าวใหญ่เมื่อไหร่มีนักข่าว ช่องใหญ่มาทำ เมื่อไหร่นั่นแหละครับ เขาถึงจะขยับ นะครับ ให้ทุกคนสังเกตดูนะครับหนึ่งไฟ ส่องสว่างดับเป็นระยะทางยาวๆมืดแน่นอนนะครับมืดแน่นอนสอง บนผิวการจราจร มีดินทรายอย่างเงี้ยครับทั้งดินทั้งทรายโอ้โหผมให้ดูนะ หนาเป็นในนี่เลยครับ หนาเป็นแบบ ถนนลูกรังเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตจบไลฟ์นะ ใช่ครับตำรวจเหมือนเพิ่งเก็บด่านนะครับ และนี่เหมือนเพิ่งเก็บด่านกลับมาหรือเปล่าไม่รู้โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตจบไลฟ์ก่อนเดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอเตือนภัยในจังหวัดสมุทรปราการแป๊บหนึ่งนะครับ ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับกดติดตามกดแจ้งเตือนไว้ด้วยครับที่นี่ประเทศไทย ที่นี่ประเทศไทย นะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับผมขออนุญาตจบไลฟ์เลยเดี๋ยว ถ่ายคลิป เตือนภัย ให้ผู้ใช้ทางทราบแป๊บหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ